สำนักงานราชบัณฑิตยสภา ชวนฟัง คนไทย คำไทย ภาษาไทยถิ่น เหนือ ใต้ อีสาน รู้ความหมาย เข้าใจภาษาถิ่น กับ อารีนา แวมามะ และจิราพร สุวรรณวาจกกสิกิจ
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการคนไทยคำไทยภาษาไทยถิ่นนะคะ วันนี้เป็นภาษาไทยถิ่นใต้ค่ะกับคำว่า
นมควาย นมควาย นมควาย
ท่านผู้ฟังคะคำว่า
นมควาย
เป็นภาษาไทยถิ่นใต้เป็นศัพท์ที่หยิบยกมาชวนคุยในรายการวันนี้ แต่ก่อนอื่นเรียนท่านผู้ฟังนะคะว่า แม้ศัพท์คำนี้เนี่ย ดูเหมือนน่าจะเกี่ยวข้องกับควายที่เรารู้จักกันดี แต่จริงๆแล้วไม่เกี่ยวข้องกันเลยนะคะ เรามาติดตามกันค่ะว่าพี่น้องถิ่นใต้ใช้ศัพท์คำนี้
นมควาย
ในความหมายอย่างไร ท่านผู้ฟังคะเรียนว่าความหมายของคำว่า
นมควาย
นั้นเป็นคำนาม
นมควาย
หมายถึงไม้เถาชนิดหนึ่งคล้ายต้นนมวัว แต่ผลยาวกว่า ออกผลเป็นช่อ เวลาที่สุกเนี่ยจะสีแดงอมส้มแล้วก็กินได้
กล้วยหมุดซัง
หรือ
กล้วยหมูซัง
ก็เรียกนะคะ นั่นคือคำว่า
นมควาย กล้วยหมุดซัง
หรือ
กล้วยหมูซัง
ค่ะท่านผู้ฟัง ได้ทราบความหมายของศัพท์ในวันนี้แล้ว คราวนี้มาฟังตัวอย่างประโยคกันนะคะ
ลูกนมควายกินก็ร้อยสีก็สวย เสียดายในอยู่หากินยาก ลูกนมควายกินก็ร้อยสีก็สวย เสียดายในอยู่หากินยาก
ท่านผู้ฟังคะจากตัวอย่างประโยคที่ได้ฟังกันไป มาฟังความหมายกันนะคะ
ลูกนมควายกินก็ร้อยสีก็สวย เสียดายในอยู่หากินยาก
ผลนมควายกินก็อร่อย สีก็สวย เสียดายปัจจุบันนี้หากินยาก
ลูกนมควายกินก็ร้อยสีก็สวย เสียดายในอยู่หากินยาก
ผลนมควายกินก็อร่อย สีก็สวย เสียดายปัจจุบันนี้หากินยาก นั่นเองค่ะท่านผู้ฟัง
นมควาย กล้วยหมุดซัง
หรือ
กล้วยหมูซัง
หมายถึงไม้เถาชนิดหนึ่งกินได้ค่ะท่านผู้ฟัง
นมควาย นมควาย นมควาย
เราคนไทยใส่ใจภาษาไทยถิ่นแล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
รายการคนไทยคำไทยภาษาไทยถิ่น ศัพท์ สำนวนภาษาไทยถิ่น เหนือ ใต้ อีสาน ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อสืบสานภาษาไทยถิ่น จากรุ่นสู่รุ่น โดยสำนักงานราชบัณฑิตยสภา โทร 02 356 0466-70 www.royin.go.th